สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับเนื่องจากปัญหาทางภาคเหนือนะครับมีปัญหาหมอกควันนะครับ จากการเผาป่านะครับจากการเผาขยะ ทำให้เกิดนะครับภาวะหมอกควันนะครับ ที่มีผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศนะครับ แล้วก็มีผลต่อ สภาพปอดของมนุษย์นะครับ ทุกภาคส่วนก็มีการนะครับ ป้องกันนะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วน ทางในครัวเรือนนะครับ ก็มีภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ แก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้เกษตร1ชั่วโมงนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูภูมิปัญญาชาวบ้านในการบริหารจัดการ ขยะนะครับ แล้วก็พวกเศษวัชพืชนะครับว่าเขามีการ ทำยังไงนะครับมาดูกันเลยนะครับ
เริ่มจากการเตรียมนะครับวัสดุนะครับ ก็คือครับไม้ใช้สอยตามบ้านนะครับ
ไผ่ที่เลือกนะครับก็เป็นไผ่ธรรมดาตามบ้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาผ่า ให้เป็นท่อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำ มาสานนะครับ สลับกันไปมานะครับ เลือกความสูงต่ำ ตามความชอบของเราเลยนะครับ ให้ รัศมี วงรอบนะครับ เป็นวงกลมนะครับ มีความสวยงามด้วยนะครับ เศษวัชพืชนะครับ ที่ทับถมตามบ้านนะครับที่เราไม่ได้ใช้เราจะไม่เผาทิ้งนะครับ เราจะมาทำปุ๋ยหมักนะครับได้อีกทางหนึ่งเพื่อลดปัญหา ภาวะฝุ่นควันนะครับ วันนี้นะครับเรามาที่ หมู่บ้านปงสนุกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ พื้นที่นะครับ ที่มีปัญหาหมอกควัน ทางภาคเหนือนะครับ ทำเสวียนนะครับ ล้อมบริเวณโคนต้นไม้นะครับ เราก็ใช้เศษวัชพืชนะครับใบไม้ที่ร่วงลงมานะครับ ใบไม้แห้งนะครับ แล้วก็นะครับ ใบไม้สด จากที่เราจะเผานะครับเราก็ไม่เผานะครับเราก็เอามานะครับ ใส่นะครับ ไว้ในเสวียนนะครับ ทับถมกันนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ มีเท่าไหร่ใส่เข้าไปให้หมดนะครับ นะครับ มาดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูนะ เราใส่นะครับ เศษวัชพืชครับเศษหญ้าลงไปนะครับ อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ส่วนภูมิปัญญาสมัยใหม่นะครับ ก็จะเพิ่ม ตัวช่วยลงไปนะครับ ก็จะมีนะครับไม่ยากครับ มีนะครับ ปุ๋ยแห้งครับ ปุ๋ยแห้งก็ เป็นปุ๋ยหมักของเรานี่เองนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ เพิ่มจุลินทรีย์นะครับ ในการช่วยย่อยนะครับ แล้วก็ลด ราดลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เพิ่มไปอีกทำเหมือนแซนด์วิชนะครับ ทำไปอย่างนี้ เรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ ปุ๋ยแห้งเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปุ๋ยน้ำ เพื่อช่วยในการย่อยสลาย นะครับ แล้วก็รอเวลานะครับให้เขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย พอเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ เอามานะครับ ใส่ผักนะครับ ใส่ผักใส่พืชผลนะครับ ได้นะครับมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ยังช่วยลดนะครับ มลภาวะนะครับ เราจะ เขาเรียกอะไรเราไม่ได้เผานะครับเราเอามาทำปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในการช่วยรัฐบาลแก้ไขปัญหา ได้อย่างถูกวิธีนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ วิธีการทำเสวียน เพื่อลดปัญหาหมอกควันนะครับ โดยวิธีการนำเศษวัชพืชมาหมักเป็นปุ๋ยนะครับ มีวิธีการไม่ยากนะครับง่ายๆใครก็ทำได้นะครับ เหมาะสำหรับในครัวเรือนนะครับ สำหรับเกษตร1ชั่วโมงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ